สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ พบกับ 5 เกมมือถือที่คุณต้องเล่นจากเว็บไซต์ mustplay.in.th สนับสนุนโดย PlayPoint บริการเติมเงินเกมมือถือทั่วโลก ผ่าน iTunes Gift Card และ Google Play Gift Card ครับ ช่วงวันหยุดยาวๆแบบนี้ 5 เกมมือถือขอพิเศษหน่อย บวกเพิ่มเข้าไปอีก 2 เกม ให้ทุกท่านสนุกกับเกมมือถือกันแบบจุใจไปเลยครับ เริ่มที่เกมแรกกับ Everybody's Golf เกมตีกอล์ฟที่เคยโด่งดังบนเครื่อง PlayStation กับครั้งแรกของการลงบนแพลตฟอร์มมือถือ รูปแบบเกมคล้ายกับเวอร์ชันคอนโซล และมีการปรับแต่งให้เกมนี้มีความเป็นเกมมือถือ casual มากยิ่งขึ้น พร้อมด้วยระบบการทำ quest ในสนามต่างๆ โหมดออกรอบแข่งกับเพื่อนๆ และที่สำคัญเกมนี้มีระบบการแต่งกายและอัปเกรด skill อุปกรณ์ได้อีก ถือว่าเล่นไปพลางๆสำหรับคนที่รอเวอร์ชัน PlayStation 4 ออกวางจำหน่ายช่วงสิงหานี้ได้เลยครับ50 กว่าปีแล้วสำหรับโชเนนจัมป์มันต้องมีอะไรพิเศษกันหน่อยกับ Weekly Shonen Jump Orecollection เกมการ์ด battle ที่ขนเอาการ์ตูนยอดฮิตของนิตยสารการ์ตูนชื่อดัง มาให้ทุกคนได้สนุกกัน ทั้ง Dragon Ball One Piece Naruto และอื่นๆอีกมากมายกว่า 40 เรื่อง พร้อมทั้งจัดสรรทีม อัปเกรดตัวละครหลัก และเพิ่มประสิทธิภาพการ์ดฉากการ์ตูนจากเรื่องต่างๆ ให้มีความมันและเจ๋งยิ่งขึ้น สาวกการ์ตูนจัมป์บอกเลยว่าไม่ควรพลาดครับ เกมที่ 3 นี้เอาใจคนชอบแนว Survival กันหน่อยกับ Mini DAYZ เกม Action Survival ที่ปรับโฉมกราฟิกเป็นรูปแบบพิกเซล ด้วยการเอาชีวิตรอดจากเหล่าซอมบี้ที่เกลื่อนเมือง โดยจะต้องหาของต่างๆ มาประทังชีวิตและอยู่รอด รูปแบบเกมคล้ายๆกับเวอร์ชัน PC ยังไงอย่างนั้น และมุมมองเกมที่เป็นแบบ Bird Eye View พร้อมการบังคับ 2 รูปแบบที่สามารถเลือกได้ คอเกมที่ชอบความเป็น Survival ต้องมีติดไว้ในเครื่องคุณครับ เกมต่อมากับ Heaven Heroes เกม Action RPG ที่เน้นหลักในเรื่องของการ PVP กับฮีโร่ที่มีให้เลือกมากมาย ซึ่งรวมไปถึงลุงพีฮีโร่ที่หน้าตาละม้ายคล้ายผู้นำบ้านเราอย่างเหลือเชื่อ นอกจากนั้นยังมีโหมดการเล่นทั่วไป และการอัปเกรดที่เรียกว่าสนุกและไม่ซับซ้อน เกมนี้เพิ่งจะเปิดบริการไม่นาน ลองหามาเล่นกันดู คุณจะรู้ว่าสนุกมาก เกมต่อมากับ Titan Brawl เกม MOBA ที่ตอนนี้ได้เปิดให้บริการครบทั้ง 2 ระบบแล้ว กับรูปแบบการเล่นที่ใช้เวลาอันสั้น กับการต่อสู้แบบ 1 ต่อ 1 หรือ 2 ต่อ 2 ในเลน 3 เลน และมุมกล้องที่แปลกตา และยังมีองค์ประกอบการเล่นที่ไม่ซับซ้อน มีฮีโร่ให้สะสมหลายชนิด ใครที่อยากลองสัมผัส MOBA แบบใหม่ก็ลองจัดกันได้เลยครับ แถมฟรีอีก 2 เกมสำหรับสัปดาห์นี้มาดูที่เกมที่ 6 กับ Ultimate Tennis Revolution เกมแนวเทนนิสที่มีกราฟิกสวยงาม เพราะใช้ engine ระดับท็อปอย่าง Havok Physics ในการทำ รูปแบบเกมเทนนิสที่เหมือนกับกติกาสากล พร้อมด้วยตัวละครที่สามารถอัปเกรด skill และทักษะต่างๆได้อย่างอิสระ รวมไปถึงการแข่งกับเพื่อนในแบบเรียลไทม์จึงทำให้เกมเทนนิสนี้คือเกมเทนนิสที่มีความสมจริง และเจ๋งสุดๆไปเลย เกมสุดท้ายเอาใจคนชอบ FPS MOBA กันหน่อยกับ Heroes Shooting กับรูปแบบการเล่นที่เข้าใจง่ายไม่ซับซ้อน พร้อมด้วยฮีโร่ในเกมให้เลือกยิงกันมากมาย และมี skill ติดตัวไม่เหมือนกัน กับรูปแบบการเล่นสไตล์ MOBA และ PVP ที่สามารถให้คุณสนุกได้อย่างไม่ยาก พร้อมระบบการสื่อสารที่ครบครัน จะแชทหรือพูดใส่ไมค์ก็ได้ จึงทำให้อดคิดถึงเกม FPS MOBA รุ่นใหญ่บางเกมจริงๆนะเนี่ย ใครชอบแนวๆนี้ก็จัดกันได้ครับ และนี่คือ 5 เกมมือถือที่คุณต้องเล่นในสัปดาห์นี้ ใครชอบเกมไหนถูกใจเกมไรสามารถไปโหลดเล่นกันได้ และหวังว่า 2 เกมที่ทีมงานแถมให้นั้นจะถูกใจและสนุกกันในช่วงวันหยุดยาวนี้นะครับ ก่อนจากขอฝากติดตามข่าวสารเกมมือถือได้ที่เว็บไซต์ www.mustplay.in.th ครับสำหรับสัปดาห์นี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่กับ 5 เกมมือถือที่คุณต้องเล่นในสัปดาห์หน้า ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ